สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 271 กรณีได้ส่งประกันสังคมมาตรา 33 มาตั้งแต่ปี 2536 ถึง 2549 รวม 110 งวด โดยส่งแบบหยุดหยุดส่งส่งเพราะตกงานมา 2 ครั้งในช่วงปี 2536 ถึง 2549 หลังจากปี 2549 หยุดส่งตามมาตรา 33 และไม่ได้สมัครมาตราอื่นๆ ปัจจุบันอายุ 51 ปี อยากทราบว่า จะต้องทำอย่างไรถึงจะได้เงินชราภาพแบบบำนาญเช่น ต้องเข้ามาตรา 33 ใหม่อีกครั้งหรือไม่ และถ้าใช่ต้องส่งต่ออีกกี่งวด แล้วอายุเราตอนนี้ 51 ปี จะสามารถส่งต่อได้หรือไม่คะ ขอบคุณค่ะ ผมขออนุญาตตอบแบบไม่เรียงตามลำดับที่คุณถามกันแล้วกันนะครับ เพราะตอบ ถ้าเรียงแบบนี้มันจะข้ามไปข้ามมานะครับ ผมจะทำให้คุณเข้าใจไปทีละส่วนก่อนนะครับ คือผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินกรณีชราภาพเป็นบำนาญเนี่ยนะครับ ต้องมีการนำส่งเงินสมทบส่วนชราภาพมาแล้วไม่น้อยกว่า 180 เดือน ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องมีการนำส่งเงินสมทบส่วนชราภาพมาแล้วไม่น้อยกว่า 180 เดือน โดย 180 เดือนนั้นจะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องกันก็ได้นะครับ แต่นับทุกช่วงครับที่มีการนำส่งรวมเข้ากันนะครับ เดือนไหนไม่ส่งไม่นับ เดือนไหนส่งนับครับ 180 เดือนขึ้นไป มีสิทธิ์ได้รับ เงินชราภาพเป็นบำนาญ แต่ถ้าไม่ถึงก็ได้เป็นบำเหน็จไปครับ คราวนี้มาตอบคำถามนี้ก่อนครับ ที่คุณถามว่า ถ้าจะส่งต่อเนี่ยต้องส่งต่ออีกกี่งวดหรือว่ากี่เดือนเนี่ยนะครับ คำตอบ ต้องให้คุณคำนวณเองแล้วล่ะครับ เพราะว่าผมคงคำนวณให้ไม่ได้นะครับ เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณส่งเงินสมทบส่วนชราภาพมาแล้วกี่งวด และต้องไปเพิ่มอีกกี่งวด จึงจะครบ 180 เดือนนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลที่คุณให้มาเนี่ย มันใช้ไม่ได้ คุณบอกว่ารวมมาแล้ว 110 งวด ถ้ารวมแล้ว 110 งวด จริงๆเนี่ย ไปเพิ่มอีก 70 งวดก็จะครบ 180 แล้วนะครับ แต่คราวนี้ครับ ของคุณเนี่ยเอาไปเพิ่มแบบนั้นไม่ได้ เพราะคุณบอกว่าคุณทำงานมาตั้งแต่ปี 36 ใช่ไหมครับ 36 ถึง 41 เนี่ย ประกันสังคมยังไม่เรียกเก็บเงินสมทบส่วนชราภาพนะครับ การเรียกเก็บมีผล 31 ธันวาคม 2541 นะครับ ดังนั้นปีแรกที่เรียกเก็บแบบเต็มปีคือปี 2542 นะครับ ปี 42 ถึงปี 49 เนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้ประกันตนโดยไม่หยุดเลยนะครับ นำส่งทุกเดือน อย่างเก่งครับ ก็ 80 กว่าเดือนเท่านั้นครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะถึง 110 งวดนะครับ และคุณบอกอีกนะครับว่าหยุดหยุดส่งส่ง ถ้าหยุดหยุดส่งส่งเนี่ย มันอยู่ในช่วง ปี 42 ถึง 49 ด้วยคุณก็ยิ่งมีโอกาสที่จะส่งน้อยกว่า 84 เดือนลงไปอีกนะครับคุณก็ต้องไปนับเองนะครับตั้งต้นภายหลัง 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นมานะครับ ส่งไปแล้วกี่เดือน ก็เก็บเอาไว้ครับ ขาดอีกกี่เดือนก็ต้องไปดูครับว่าอีกกี่เดือนล่ะจึงจะครบ180 งวด คุณก็บวกเพิ่มเข้าไปนะครับนี่คือ จำนวนเดือนนะครับที่จะทำให้เกิด สิทธิ์ บำนาญนะครับถ้าไม่ถึง180ได้เป็นบำเหน็จนะครับคราวนี้มาดูวิธีการที่จะส่งเพิ่มนะครับทำอย่างไรได้บ้างก็ตามที่คุณบอกเลยครับคือ ต้องเข้ามาตรา33นะครับและที่คุณบอกว่าตอนนี้อายุ51เข้ามาตรา33ได้ไหมเข้าได้ครับคือถ้าสมัครงานตอนนี้นายจ้างรับเข้าทำงานคุณก็จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา33โดยไม่มีปัญหาใดๆนะครับเว้นแต่คุณไปเข้างาน หลังอายุ60อันเนี้ย จึงจะเข้ามาตรา33ไม่ได้แล้วก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้ส่งเงินสมทบเพิ่มเข้าไปนะครับ และถ้าถามว่ามีทางเลือกอื่นอีกไหม จริงๆก็มีครับแต่อย่างน้อยคุณก็ต้องผ่านด่านมาตรา33ก่อนนะครับ คือมันมีอีก2ทางนั่นแหละ แต่อีกทางนึงเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับคือมาตรา40มาตรา40เนี่ยก็จะไปสะสมเงินชราภาพของเขาต่างหากไม่เอามาร่วมคิดนะครับ การที่คุณไปเป็นมาตรา40และส่งเงินสมทบเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้ไปช่วยเพิ่มยอดเดิมของมาตรา33ที่มีอยู่แล้วสมมุติว่ามาตรา33ที่นำส่งมาเนี่ยมันมีอยู่84เดือนมันก็จะเป็น84เดือนนิ่งๆอยู่แบบนั้นครับแม้ว่าคุณจะเป็นมาตรา40เพิ่มไปอีกกี่เดือนก็ตามก็ไม่ได้บวกเพิ่มส่วนนี้นะครับเวลาคำนวณก็คำนวณแยกกันไม่เอามาปนกันนะครับ ดังนั้นครับก็เหลืออีก2ทางเลือกครับคือมาตรา33กับมาตรา39แต่มาตรา39เนี่ย คุณยังไม่มีสิทธิ์สมัครในตอนนี้เพราะคุณออกจากมาตรา33มาแล้ว เกิน6เดือนครับคุณออกตั้งแต่ปี49ปีนี้ปี64อย่าว่าแต่เกิน6เดือนเลยครับ6ปีก็เกินแล้วดังนั้นสมัครมาตรา39ตอนนี้ไม่ได้แน่นอนถ้าอยากสมัครมาตรา39ก็ต้องผ่านด่านมาตรา33ก่อนคุณต้องกลับไปเป็นมาตรา33ก่อนจึงจะสมัครมาตรา39ได้นะครับดังนั้นก็อย่างที่คุณบอกเนี่ยครับก็ต้องเข้ามาตรา33ใหม่นะครับส่วนจะเป็นเพิ่มไปอีกกี่เดือนก็ ไปนับดูนะครับว่ามันขาดอีกกี่เดือนจึงจะครบ180เดือนหรือบางที อาจจะไม่หยุดแค่180เดือนเฉยๆก็ได้นะครับคุณอาจจะเพิ่มไปอีกเพื่อให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ และถ้าคุณอยากได้เยอะคุณก็ต้องพยายามจบ60เดือนสุดท้ายของการเป็นผู้ประกันตนด้วยฐานค่าจ้างที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ และสูงที่สุดเนี่ย คงจะอยู่ในมาตรา 33 ไม่มาอยู่ในมาตรา 39 แน่นอน เพราะมาตรา 39 มีฐานเดียวครับคือ 4,800 ถ้าคุณจบ 60 เดือนสุดท้าย เป็นมาตรา 39 ล้วนๆ ก็จะถูกคำนวณที่ฐาน 4,800 แต่ถ้าคุณจบมาตรา 33 คุณเลือกเอาได้เลยครับว่าคุณจะเอาฐานไหน อยู่ที่ความสามารถครับว่าคุณเนี่ยมีศักยภาพที่จะทำงาน และนายจ้างเขายินดีจ่ายตอบแทนเป็นค่าจ้างเดือนละเท่าไหร่นะครับถ้าเกิน 15,000 ขึ้นไปเนี่ยคุณก็จะได้ ถูกคำนวณที่เพดานสูงสุดนะครับ นั่นคือฐาน 15,000 บาท แต่ถ้าต่ำกว่า 15,000 ก็ตามจริงตามที่นายจ้างจ่ายให้กับเรานะครับ เอา 60 เดือนสุดท้ายมาเฉลี่ยกัน เพื่อเป็นฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย แล้วก็ไปคำนวณกับระยะเวลาที่นำส่งนะครับ ถ้า 180 เดือนพอดีได้ 20% เกิน 180 เดือนทุกๆ 12 เดือน ได้บวกเพิ่มทุกๆ 12 เดือนละ 1.5 นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ